โรงเรียนบ้านตระแสง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1 ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวสุรีศรีวิสิตศิลป์ โรงเรียนบ้านตระแสง มีบุคลากรครูจำนวน 19 คน จำนวนนักเรียน 299 คน เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รูปแบบแนวทางและวิธีการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนในสถานการณ์ของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านตระแสง จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยปฏิบัติตามมาตรการการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ตามหลัก DMHTT ระหว่างวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ถึงวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 เมื่อสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 มีการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้น โรงเรียนบ้านตระแสงจึงตระหนักถึงความปลอดภัย และเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส จึงปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนโดยให้นักเรียนเรียนที่บ้าน โรงเรียนบ้านตระแสงได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบดังต่อไปนี้ 1. การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Hand ในระดับชั้นประถมศึกษา โดยใช้แบบฝึกหัด ใบความรู้ และใบงานที่สามารถเรียนรู้ ฝึกย้ำซ้ำทวนได้ตลอดเวลา และใช้แบบฝึกหัดที่ตรงกับตัวชี้วัดที่ต้องรู้ โดยการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand โรงเรียนบ้านตระแสงได้จัดเตรียมลิ้นชักสำหรับรับ ส่งแบบฝึกหัด ใบความรู้ และใบงาน โดยนักเรียนและผู้ปกครองสามารถรับส่งได้ตลอดเวลาในเวลาราชการ โดยหากวันนั้นนักเรียนไม่เข้าเรียนสามารถเข้าเรียนย้อนหลังได้ โดยมีระบบการเช็คชื่อเข้าเรียนผ่านระบบ Google Form 2. การจัดการเรียนการสอนแบบ On Demand จัดการเรียนการสอนโดยใช้คลิปการสอน PowerPoint ให้นักเรียนศึกษาและทำแบบฝึกหัด 3.
การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ จัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมศึกษา ผ่านระบบออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Zoom Google Meet เป็นต้น โดยใช้การบรรยายจาก PowerPoint และสื่อต่างๆ ผ่านโปรแกรม และมีการทำแบบฝึกหัดผ่านระบบ Google Form และห้องเรียนออนไลน์ 4. การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ On Air ในระดับชั้นปฐมวัย โดยจัดการเรียนการสอนโดยใช้ DLTV และบทเรียนสำเร็จรูป ด้านการวัดและประเมินผล ได้จัดการวัดและประเมินผลให้มีความหลากหลาย เพื่อสอดคล้องและเหมาะสมกับสถานการณ์ดังนี้ 1. จัดทำแบบทดสอบผ่านระบบ Google Form โดยโรงเรียนบ้านตระแสง ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนการสอน ได้จัดฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร ในด้านการสร้างแบบฝึกหัด แบบทดสอบ และห้องเรียนออนไลน์ โดยผ่านแพลตฟอร์ม Google เช่น Google Form Google Meet และ Google Classroom เป็นต้น โดยใช้ทำการวัดและประเมินผล ระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 สิงหาคม ในการสอบเก็บคะแนนกลางภาคเรียน 2. ผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ผ่านมา โรงเรียนพบจุดเด่นและจุดที่ควรพัฒนา และมีแนวทางการปรับปรุงอย่างไร ด้านจุดเด่น 1. ความสะดวกรวดเร็วในการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ และติดต่อสื่อสารระหว่างนักเรียน ครู และผู้ปกครอง 2. ผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนที่บ้าน 3. ความเอาใจใส่และความกระตือรือร้นของผู้เรียน 4. นักเรียนสามารถทำการเรียนรู้ได้ตลอดเวลา 5. นักเรียนและผู้ปกครองได้เรียนรู้ฝึกทักษะด้าน ICT และเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ 6. ครูได้มีการพัฒนาตนเองด้านการใช้เทคโนโลยีอยู่เสมอ จุดด้อยที่ควรพัฒนา 1. นักเรียนยังขาดแคลนอุปกรณ์สื่อสารในการเรียน โดยมีแนวทางแก้ไข โดยผู้ปกครองบางท่านมีนักเรียนหลายคน ใช้วิธีแบ่งเวลาเรียนคนละรอบ 2. ความเสถียรของระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต 3. ครูรู้ได้อย่างไรว่านักเรียนสามารถเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่จัดขึ้น โรงเรียนบ้านตระแสงได้จัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีการวัดและประเมินผลการตอบรับการเรียนดังนี้ 1. ประเมินผลจากภาพถ่ายในการเรียน 2. ตรวจใบงาน 3. แบบฝึกหัด 4. คลิปการอ่าน
แม่ซื้อเสื้อกระโปรงถุงเท้ารองเท้าและกระเป๋าหนังสือให้มานีแม่บอก
5. การทำแบบทดสอบออนไลน์ ผ่านเกม แอปพลิเคชัน Quiz การทำแบบทดสอบผ่านระบบ Google Form โดยมีรูปแบบการเลือกตอบ แบบตอบสั้น แบบถูกผิด เป็นต้น 7. ประเมินจากกิจกรรมวันสำคัญ เช่น วันภาษาไทยแห่งชาติ มีกิจกรรมทำแบบทดสอบออนไลน์ โดยผู้ที่สอบผ่านเกิน 80% จะได้รับเกียรติบัตรออนไลน์ในระบบ Google Form กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ มีกิจกรรมต่างๆ ที่บูรณาการเข้าร่วมกับสาระวิชาต่างๆ เช่น กิจกรรมเรียงความเรื่องแม่ กิจกรรมแต่งคำประพันธ์ กิจกรรมภาพแทนใจสายใยรักสู่แม่ กิจกรรมวาดภาพระบายสี ซึ่งผ่านระบบ Google Form 8. มีการเช็คชื่อและเรียนรู้ผ่านระบบการเรียนห้องเรียนออนไลน์ 4. โรงเรียนมีแนวทางหรือวิธีการบริหารจัดการในการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง นักเรียนและหน่วยงานในชุมชนอย่างไร โรงเรียนได้จัดสร้างกลุ่มไลน์ห้องเรียนแต่ละห้องสำหรับการติดต่อสื่อสาร ข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและผู้ปกครอง เป็นระยะทุกสัปดาห์ และใช้สำหรับเป็นช่องทางในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆภายในชุมชน เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล ผู้นำชุมชน และกรรมการสถานศึกษา 5. ข้อค้นพบจากการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ปัจจุบัน จุดเด่น 1. ด้านสื่อ ICT คลิปการสอน 2. ผู้ปกครองมีการตอบรับและให้ความร่วมมือ
กเราควรปฏิบัติ
ยัง
ต่อปฏิบัติอย่างไร
3. ครูได้มีการพัฒนาตนเองด้านการใช้เทคโนโลยี 4. ครูมีการพัฒนาตนเองสม่ำเสมอ 5. สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันทีจากการใช้เทคโนโลยี 6. นักเรียนให้ความสนใจกับการเรียนและมีความรับผิดชอบ 7. นักเรียนสามารถเข้าเรียนย้อนหลังและสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลา จุดด้อย 1. อุปกรณ์ขาดแคลนไม่เพียงพอในการจัดการเรียนการสอน 2. ด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ตยังไม่มีประสิทธิภาพ 3. นักเรียนมีปัญหาด้านสายตาจากแสงของหน้าจอที่มีผลกระทบต่อสายตา 4. นักเรียนมีความสนใจในระยะสั้นสำหรับนักเรียนช่วงวัยเด็กเล็ก และ 5. วิชาที่ต้องใช้ทักษะด้านการปฏิบัติไม่สามารถสอนได้เต็มตามหลักวิชา เช่น วิชาพละศึกษา วิชาการงานอาชีพ เป็นต้น
แล้วก็ จะมีลวดลายต่างๆครับ เพื่อให้ได้ความสนุกครับ และความรู้ต่างๆ ใน ASP จำนวนเฉพาะครับขอบคุณครับ
การจัดการเรียนการสอนโรงเรียนบ้านตระแสงใช้กระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ได้ปรับเปลี่ยนจากการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์มาเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน เช่น On Hand On Demand ออนไลน์ และ On Air เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด โดยการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อ ICT สื่ออิเล็กทรอนิกส์ เป็นต้น เพื่อการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยได้รับการช่วยเหลือและความร่วมมือจากผู้ปกครอง และองค์กรต่างๆ เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล องค์การบริหารส่วนตำบล ผู้นำชุมชน และกรรมการสถานศึกษา เพื่อการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป